สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกแนวทางในการหาตัวเลขสองตัวตรงแม่นๆกันค่ะ โดยเราก็จะมีสูตรมาคำนวณให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอย่างเช่นเคย แต่ก่อนจะไปดูผลงวดที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ เราขอย้อนไปคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าถูกตรงๆมาแล้วหลายงวดค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรค่ะ สูตรแรกคือหลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกสิบล่าง และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำมาบวกเพิ่มสองแต้ม สูตรที่สองค่ะคือหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักพัน บวกหลักร้อย บวกสิบล่าง และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็นำมาบวกเพิ่มสามแต้ม ซึ่งสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงหกงวดติดๆด้วยกัน ถูกต่อเนื่องกันมาแล้ว ถ้าหากคุณไม่เชื่อก็ลองย้อนคำนวณกันดูเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเข้าใจสูตรแล้วนะคะ เราก็มาคำนวณงวดที่ผ่านมากันเลยค่ะ โดยการคำนวณของแต่ละงวดนะคะ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้าหนึ่งงวดค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะนำผลของงวดที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แล้วก็มาคำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ วางตัวเลขให้ตรงตามสูตรค่ะ สูตรแรกก็จะได้เป็นเลขแปด บวกเลขเจ็ด บวกเลขเจ็ด บวกเลขสาม บวกเลขห้า และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะ หลังจากนั้นบวกเพิ่มสองแต้มก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะสูตรที่สองนะคะก็จะได้ตัวเลขเป็นเลขเจ็ด บวกเลขสาม บวกเลขสาม บวกเลขสอง บวกเลขห้า บวกเลขสอง คงที่ค่ะ จะได้เป็นเลขสองนะคะ บวกเพิ่มสามแต้มก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ เราก็ได้ตัวเลขจากสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองกันมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จับคู่ตัวเลขไขว้บนล่างกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขทั้งหมดสี่ชุด นั่นก็คือเลขเจ็ดห้า เก้าสอง เจ็ดสอง และเก้าห้าค่ะ ผลเลขสองตัวในงวดที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา นั่นคือเก้าสองนะคะ เลขชุดที่เข้าก็ตรงตามผลออกเลยค่ะเอาละค่ะ ก็มาถึงงวดที่ทุกคนรอคอย นั่นคืองวดที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็นำผลของงวดที่แล้วมาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณตามสูตรทั้งสองสูตรเหมือนเดิม สูตรแรกก็จะได้เป็นเลขห้า บวกเลขหก บวกเลขหก บวกเลขเก้า บวกเลขเก้า และบวกเจ็ดคงที่ค่ะ จะได้เท่ากับสองนะคะ บวกเพิ่มสองแต้มจะได้เป็นเลขสี่ค่ะ สูตรที่สองจะได้เป็นเลขหก บวกเลขเก้าบวกเลขเก้า บวกเลขสาม บวกเลขเก้า และบวกสองคงที่ค่ะ จะได้เท่ากับแปดนะคะ บวกเพิ่มสามแต้มจะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขจากทั้งสองสูตรมาแล้ว ก็ทำการจับคู่ไขว้กันเลยค่ะ ก็จะได้เลขหวยเด็ดๆสี่ชุด นั่นคือเลขสอง แปด สี่หนึ่ง สองหนึ่ง และ สี่แปด ค่ะ แต่ถ้าคุณชอบเลขไหนหรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เรามารอลุ้นผลพร้อมกันนะคะว่าจะตรงหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าการคำนวณที่เราคิดมานั้น ถือเป็นแนวทางในการให้คุณได้เลือกซื้ออีกช่องทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ เลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเลขเด็ดหวยดัง เรื่องเร้นมุมลับ และสูตรคำนวณเลขเด็ดสองตัวตรงๆแบบนี้ อย่าพลาดที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวเฮงๆ กับงวดนี้รวย